ครับวันนี้เราพา ลูกสาวมาเที่ยวชมป่าปรีย์ทม ชุมชนแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปเดี๋ยวเราไปดูครับ มีอะไรลูก
เลยจัง
อ๋อเหรอไปเดี๋ยวเราเดินไปโอ้เป็นป่าสวยงามมากเนาะอุดมสมบูรณ์มาก โอ้นี่ครับ ที่นี่ ชาวบ้านและก็ชุมชนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ ต้นไม้เอาไว้ เมื่อคืนฝนตกบรรยากาศชุ่มฉ่ำมากเนาะลูกเนาะ โอ้นี่ฮะดูความอุดมสมบูรณ์ของป่า ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ จังหวัดสุรินทร์เรานะครับโดยเฉพาะชุมชนที่นี่ น่าจะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ที่เรายังคงอนุรักษ์ พื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ได้ สวยมากไหมลูก สวยมากนะฮะลูกสาว เราก็พยายามที่จะปลูกฝัง ให้ลูกสาวเนี่ย ชอบ
ใบไม้นี่สวยจังเลย
ต้นไม้เนาะ อะไรลูก
ใบไม้ที่มันมีน้ำเหมือน
อ๋อเหรอ เนี่ยมันเป็นธรรมชาติลูก เพราะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติไว้เนาะ นี่ครับ ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ ของธรรมชาติ ในปัจจุบันนี้นี่พื้นที่ของประเทศไทยเราเนี่ย ก็มีพื้นที่ที่เป็น ป่าชุมชนที่ ชุมชนช่วยกันอนุรักษ์เนี่ย ยิ่งลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ เรา ได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็พาลูกสาว มา ชื่นชมกับธรรมชาติ ซึ่งก็จะพยายามปลูกฝังให้เขาเนี่ยรักธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวหน้าเนาะ ชอบธรรมชาติไหมลูก ชอบไหม ชอบที่สวนเรามีต้นไม้ไหม ที่สวน
ป้าทำไม
ของเราเนี่ยนะครับที่เป็นสวนเอ็นดูฟาร์มรักเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้ลูกสาวเยอะเหมือนกัน
ไม้มันเป็นแบบ
เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ10,000 กว่าต้นได้ ซึ่งตอนนี้
ป้ามันไม้มันเยอะจังเลย
ต้นไม้เยอะ เยอะเยอะกว่าที่สวนเราเนาะ ก็ปลูกต้นไม้ให้เขานี่10,000
เราเยอะกว่า
กว่าต้นครับตอนนี้อายุ6จะใกล้6 ขวบภายในเดือนนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า อีกสักประมาณสัก20 กว่าปี คือราวๆสัก25 ปีเนี่ยอายุเขา25 ปีเนี่ยเขาจะมีต้นไม้ที่
สูง
สูงและเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ
ป้าอันนี้คืออุโมงค์ต้นไม้
ใช่มันคืออุโมงค์ต้นไม้ลูกสวยงามมากเนาะ โอ้นี่สวยงามมาก ไปเราเดินกลับไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ตลาดกันเนาะ ไปนะฮะที่นี่ตลาดจะมี ทุกวันอาทิตย์แล้วก็จะมีชุมชนเนี่ยเขาเอาผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยมาขาย ซึ่งก็ถือว่า ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่องของการอยู่การกิน เอาไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมโดยเฉพาะอาหารท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์เรา เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ไปโอเคนะฮะลูกสาวชอบใหญ่เลย ที่นี่ที่ ป่าปรีย์ทมเนี่ยนะครับก็จะมี โซนที่
ป๊าป๊าได้ยาจาอยู่เลย
เขาแบ่งโซนไว้เป็นสถานที่ศึกษา ทางธรรมชาติ ก็จะมีหลายๆจุดครับแต่ว่า วันนี้ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกก็อาจจะไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปอีกสักหนึ่งคลิปพูดถึงเรื่องของป่าปรีย์ทมโดยเฉพาะนะครับทุกท่านจะได้ศึกษาข้อมูล และก็ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติกันครับ ลูกมาหันหน้ามานิดนึง โอเคชอบใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะพักจุดตรงนี้ไว้เดี๋ยวเราจะแวะไปที่ ตลาดชุมชนของ ป่าปรีย์ทมกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าปรีย์ทม ซึ่งก็เป็นป่าชุมชนของบ้านแสลงพันธ์อันนี้จริงๆแล้วถ้าเราขับรถเข้ามาเนี่ย จะเจอจุดตรงนี้เป็นจุดแรกส่วนป่าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สองที่เราสามารถขับรถ เป็นเหมือนรอบๆได้ไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนลูกมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูตลาดที่นี่ก็จะมีตลาดทุกวันอาทิตย์ครับนี่วันนี้พาลูกสาวมาจับจ่ายซื้อของ ให้เงินไป100ไม่รู้ว่าเขาจะซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเรารอดูครับว่าเขาอยากได้อะไรแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือบอกว่าอยากจะซื้อขนมนี่พอเราเข้ามาตรงนี้ฮะ เนี่ยเราก็สามารถขับรถเข้าไปฝั่งนู้นก็คือเวียนรอบได้ แล้วก็จะกลับออกมาฝั่งนี้ นี่จุดโซนตรงนี้จะเป็นโซนแรกที่เป็นศาลปู่ตายาย เป็นที่เคารพสักการะของชุมชนที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ความเชื่อของ ชุมชนนี่นะฮะเป็นศาลปู่ย่าตายาย ครับ ซึ่ง โดยพื้นฐาน ของชุมชน หลายที่นะครับเราจะพบว่าก็จะผูกกับความเชื่อความศรัทธา มา เรามาฝั่งนี้ลูกมา อันนี้ ก็จะมีป้าย ซึ่งก็จะเป็นป้ายของโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอันนี้ก็ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ นี่ก็จะเป็นป่าชุมชนนี่มาดูป้ายนิดนึงมาดูป้ายนี่ นี่ป้ายอะไรลูก โอ้สวยงามมาก เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่ฮะมาเร็วมาแล้วมาฝั่งนี้มาดูตลาดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวพาลูกสาวมาดูตลาดช่วงเช้าๆนี้อาจจะเงียบไปนิดหนึ่งแต่ว่าโควิดสักพักหนึ่งคงจะทยอยมา มาเร็วเร็วเร็วมาดูนี่ละหนูอยากซื้ออะไรหนูซื้อเลยนะป๋าให้ตังค์ละ นี่เห็นไหมยายขายขนม หนูอยากได้อะไรลูก มาเดินดูก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยซื้อ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็มีนะคะ
เดี๋ยวนะดูซิเนี่ย ถามไหมถามพี่เขาไหมว่าขายขนมอะไร
ขนมเทียนค่ะ
<laughs> นี่ขนมเทียน นี่กับข้าว อ๋อเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์บ้านเรา ได้เดี๋ยวแวะมาไปแล้วไปแล้วไป หนูจะซื้ออะไรป๋าให้ตังค์หนูแล้วนะ นี่ครับ นี่อะไรนะเขาเรียกภาษาไทยเลยนะ
พี่พวนค่ะ
อ๋อบักพีพวน
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกแปลอะไร
เนี่ย
ตุงกรีลบอก
เนี่ย
นี่แหละตุงกรีล
อันนี้เป็นผลไม้ธรรมชาติลูก
จากป่าเราค่ะ
เนี่ยจากป่าเราอะ
ค่ะ
เรียกบักพีพวน
ผีป่วน ภาษาเขมรกระตุงกรีล
แต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะเปรี้ยว
<laughs> แต่ว่าน่าเอาไปเพาะ
ชิมไหมคะ
ชิมไหมลูก
มันมี
<laughs> ชิมนิดนึงสิ
ชิมดูสิคะโอ้ใส่ไม่เป็นไรลูก
<laughs> ชิมดูสิชิมนิดนึงอ่ะเลยชิมนิดนึงสิสวัสดีก่อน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 สวัสดีรับด้วยใช่
ว่ารสแบบไหน หวานนะคะ ลองดูค่ะ
แหน
เร็วลูก
อาย
ไม่อายลูกไม่อายหนูกินดูที่ในป่าเรามีนะคะหนูเดินป่าเห็นไหมคะ
สวัสดีก่อนเลยสวัสดีรับด้วยค่ะลูกสวัสดีค่ะรับค่ะ นี่ อายแม่เขาไม่อยู่ <laughs> เลยมากับป้าเลยนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น่ารักมาก แม่ค้าที่นี่น่ารักทุกคนนะลูก นี่มะนาวลูกเริ่มเทิมเลย
เอาจ้ะ
นี่อะไรฮะตำมะเขือ
ตำมะเขือค่ะมะเขือ
มะเขือพวง นี่
ก็10 บาท
อันนี้หอยก็มีนะเนี่ยปลาทู
มีหอยด้วย
มีขาแดงหรือเปล่าฮะขาแดงเนาะ โอ้อันนี้เห็ดลูก
เห็ด
มีเห็ดมีขนมอันนี้นะเอาขนมไหม
อันนี้ขนมโตเกียว10 บาท
ซื้อขนมเลยเอาซื้อเลยอ่ะ เอาซื้อเลย
เอากี่อันคะ
เอากี่อันลูก เอาหนึ่งอันมันแตกต่างกันไหมมีสองชนิดหรือเปล่า
อันนี้มันมีเผือกใบเตยอันนี้ฮอทดอก
เอาแบบฮอทดอกหรือเปล่าลูกเอาแบบไหน เอาฮอทดอก เปล่าเอาสองชิ้นไปเลยเอาไหม
สองชิ้นเนาะ
สองชิ้น
ค่ะ
โอเค
สองชิ้นเลย
โอ้มีเห็ดด้วย
เห็ดก็มีนะคะเค้กก็มีอันนั้นเห็ดขมค่ะ
เห็ดอะไรครับเนี่ย อ๋อเห็ดขม
ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกเห็ดยูคา
อ๋อ
ของคนไทย
เห็ดยูคาบ้านเราเนาะ
แต่ทางบ้าน
หนูจ่ายตังค์ยังไหนป๋าให้ตังค์ไปแล้วจ่ายยัง
ไม่มี
อันนี้ให้ตังค์ไป ให้ป๋าถือให้
เดี๋ยวหนูเอาตังค์ทอนก่อนลูก
อันนี้ไม่ชิมเหรอ <laughs> คนจะเริ่มทยอยมาช่วงไหนนะฮะ ช่วงสายๆนิดหนึ่งเนาะ เมื่อคืนตกหนักไหมฮะฝน
ไม่จ้ะ
อ๋อ ชุ่มชื้นมาก หนูเอาเหรียญใส่ในกระเป๋านะลูกมาไอ้ป๋าถือให้ไหม
อ่ะลูกอ่ะ
โอเค ใส่ในกระเป๋าดีๆใส่ในกระเป๋าดีๆเดี๋ยวเหรียญหาย ไป
ถือไปวัด
นี่อันนี้ขนม นี่ย่าก็ทำเป็นนะลูก ย่าทำนะ อันนี้เป็นศูนย์บริการข้อมูลคอฟฟี่ โอ้นี่ประวัตินะฮะน่าสนใจมาก ประวัติศาสตร์ปรีย์ทม ตั้งแต่ปี 2500 กระสือยายปลัง โอ้น่าสนใจ สมุนไพร โอ้น่าสนใจมาก เดี๋ยวนะมาดูกบแล้วนี่กบ นี่กบแล้วมาดูกบเนี่ย เห็นกบไหม นี่กบอะ นู่นเอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปดูกบทางนู้นแล้ว นี่กบอะ กบน่าจะยังไม่โตมาก ประมาณ 2-3 เดือนได้มั้งลูก ดูกบสิ ไอตอนที่เราไปเรียนที่โรงเรียนนี่ครูสอนไหม ครูสอนไหม ที่ครูไก่ให้หนูเอากบให้หนูจับดูไง ตอนอนุบาล 2อ่ะ ใช่ป่ะ หนูกลัวไหมล่ะ กลัวเหรอป่าปรีย์ทม ป่าใหญ่ครับปรีย์ทมเป็นภาษาเขมร ปรีก็เป็นปรีนั่นเองนะฮะแต่เขียนปรีไม่ได้เขียนปรี ปรีทมก็เป็นป่า ส่วนทมก็แปลว่าใหญ่ก็ปรีย์ทมก็แปลว่าป่าใหญ่ ซึ่งก็เป็นป่าชุมชนที่ ชุมชนบ้านแสลงพันธุ์ช่วยการอนุรักษ์ไว้นะฮะ เนี่ยเป็นไม้ ที่ ขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็มีการอนุรักษ์เอาไว้โอ้นี่ก็จะเป็น ที่ทำจากไม้ไผ่ ทำเป็นบ้านขึ้นมา เป็นศาลาขึ้นมาชมธรรมชาติโอ้อันนี้เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากต้นไทร ทิ้งเลยเนี่ยทิ้งขยะนะ หนูช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติเอาทิ้งขยะนู่นด้วย โอเคเห็นไหมช่วยการอนุรักษ์ อย่าไปทิ้ง ทั่วไปนะลูก ทานแล้วก็ต้องเอาไว้ทิ้งขยะ บอกป้าที่ลูกอร่อยไหมขนมอ่ะ ขนมอร่อยไหม อร่อยไหม ใหญ่เลยไม่พูดเลยนะ กินอย่างเดียวอ่ะ
มาทุกอาทิตย์แหละถ้าว่าง นี่ครับ
เดี๋ยวป้าซื้อน้ำพริกปลาทูก่อน ของยาย ถุงที่ใหญ่นะครับ
ถุงละ10 บาทค่ะ
ถุงละ10 บาทเนาะนี่อันนี้อะไรเนี่ย
กะนี้ ในพริกนุ่ม
พริกนมเหรอ
ค่ะ
อันนี้อย่างละถุง นี่ป้าอุดหนุน ยายก่อน เอาตังค์หนูจ่ายให้ป้าไหมป้าจ่ายเอง ป้าจ่ายเองก็ได้ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปถือให้ป้าด้วย เอาถือเองเหรอว้าว โอ้มีขนม เอาขนมรถเหยียบ โอ้ เสียงดังใหญ่เลย ป้าเอานี้ด้วย
เอาไหนคะ
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
จ้า จ้า
ถุงเท่าไหร่นะครับ
เป็น อันนี้20อันนี้10 บาทค่ะ
โอเค ทั้งหมด30 บาทนะ
ค่ะจ้า
เดี๋ยวเอาเหรียญก่อน ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ ครับ ไปลูกกลับบ้านเราค่ะ โอ้ผักบุ้งสวยมากเลยเอาผักบุ้งไหมผักบุ้งแก้วเปล่าเนี่ย ผักบุ้งแก้วเนาะ มัดเท่าไหร่ป้า
20 บาทจ้ะ
เอามัดหนึ่งเดี๋ยวไปผัดนะ นี่ เอาต้มไหมเอาต้มไหม เอาต้มไม่เอาเหรอ ไม่เอา โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ไป ไปลูกไปสวยงามมาก เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ